บัดนี้มาปลูกบอนค่ะพี่น้องเฮาสิ่งที่ต้องเตรียมเนาะก็คือดินปลูกค่ะ ดินปลูกเนาะดินปลูกแม่กำนันใส่ดินหมักด้วยค่ะใบไม้หมักก็สิมีใบก้ามปูหมักใส่แม่กำนันหมักไว้แล้วล่ะใส่ใบมะขามแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะหมักแล้ว โดนแล้วล่ะพี่น้องเฮาหมักแต่โดนแล้วเนาะจนว่าเป็นดินร่วนซุยพร้อมที่จะปลูกสังเกตเบิ่งแม่กำนันปลูกบอนสีสิใส่ดินดินหมักใบไม้หมักอย่างเดียวเด้อค่ะบ่ผสมขุยมะพร้าวเนาะค่ะเนาะไม่ผสมกับ อ่ามะพร้าวสับนะคะ ใส่ดินอย่างเดียวค่ะ ดินหมักอย่างเดียวดินใบไม้หมักอย่างเดียวพุ่นนะแม่กำนันสิปลูกเลี้ยวบ่ เลี้ยวไว้บ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเอาเอาใส่น้ำไว้ขึ้นนึงเนาะเพิ่นก็มีต้นที่งอๆเนาะอ่าอันนี้คือการแยกหน่อเนาะค่ะถ้าเพิ่นอ่ามีหลายต้นเฮาก็แยกมาครั้งละ เป็นการแยกหน่อเนาะมาหนึ่งหน่อแล้วก็เอามาเอามาปลูกได้เลยค่ะถ้าเฮาแยกหน่อหัวเพิ่นน้อยๆอยู่เฮาก็ปลูกได้เลยเนาะเอาดินใส่กระถางจักครึ่งนึงก่อนพี่น้องเฮาแล้วก็เอาบอนต้นบอนลงไปเนาะเอาต้นบอนลงไป อ่าเอาบอนลงไปจัดรากเพิ่นดีๆแล้วก็นี่ เอาดินปลูกใส่เนาะ กดเบาๆนะคะกดเบาๆกดเบาๆเท่านี้ก็เสร็จแล้วเนาะเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะนี่เท่านี้ค่ะ แล้วก็อ่ามาต้นต่อไปบัดนี้ต้นนี้ค่ะต้นนี้ต้นใหญ่เด้เพิ่นมีหัวเด้ นี่เพิ่นมีหัวที่ใหญ่เบิ่งหัวเพิ่นใหญ่ๆเนาะ หัวเพิ่นใหญ่ๆเฮาสิเอาหัวมันแม่แม่กำนันกะจะปาดจอมเนาะค่ะเนาะเป็นการเอาจอมออกเนาะ เอาจอมออกแบบนี้นะคะนี่เฮาก็เอาปูนมาทาจริงๆแล้วใส่ปูนแดงเด้อพี่น้องเฮาปูนกินหมากค่ะปูนกินหมากแต่แม่กำนันบ่มีปูนแดงใส่ปูนขาวค่ะปูนแดงก็ได้ปูนขาวก็ได้เนาะแต่ที่เพิ่นนิยมใส่คือปูนแดงเนาะจ้ะเนาะเอาปูนมาทาไว้ก่อนเนาะค่ะทาบ้างไว้ก่อนให้เขาแห้งๆซะก่อนให้เขากามซะก่อนเพื่อสมานแผลนะคะกันเชื้อโรคเชื้อราเนาะเอาปูนทาเด้อค่ะอ่าต้นไม้เนาะค่ะเนาะใช้ปูนถ้าเป็นบาดแผลก็ใช้ปูนทาสมานแผลนะคะต้นไม้ของต้นไม้นะคะ นี่ <laughs> เสร็จแล้วเนาะค่ะอันนี้ส่วนหัวเฮาก็สิเอาไว้เอาไว้ เอาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะอ่ามือหลังจังค่อยเฮ็ดส่วนหัวตอนนี้เฮาปาดจอมก่อนเฮาเอาจอมก่อนเฮาปลูกต้นเขาก่อนแล้วก็เอาจอมก่อนเนาะอ่ะเฮ็ดจังได๋ก็ได้ให้ตรงหน้าแม่กำนัน เลี้ยวๆใส่กระถางเรียบร้อย <laughs> อ่า ก็สิตัดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะเนาะ ตัดแบบนี้แล้วก็ ใช้ปูนทานะคะใช้ปูนทา ว่างไว้ค่ะว่างไว้ นี่ทำไปทีละต้นทีละกระถางนะคะทำไปทีละต้น ทีละกระถางค่ะเฮ็ดจังไดก็ได้ให้แล้ว <laughs> <laughs> ทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆอ่ะเสร็จแล้วก็ปลูกนะคะ เอาท่าปูนไว้แล้วก็ปลูกค่ะปลูก ปลูกไปเทละต้นค่ะ ปลูกไปเทละต้นนี่เพิ่นกามแล้วเด้เอากลับมาปลูกเนาะ อ่าปลูกไปเลยค่ะ อ่าเรียงรากดีๆเนาะ เรียงดีๆ นะ แล้วก็เสร็จนะคะโอ้ยเกือบคำพี่น้องเอ้ย <laughs> เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วสำหรับการขยายพันธุ์บอนสีของแม่กำนันเนาะค่ะเนาะ ทั้งการแยกหน่อแล้วก็ ตัดจอมเนาะเอาแยกจอมเพิ่นนั่นแหละ จอมเพิ่นแล้วก็สำหรับต้นน้อยๆจอมน้อยๆแม่กำนันก็มาร่วมร่วมร่วมกันไปในกระถางไงกระถางเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นต้นใหญ่ก่อนค่อยสิแยกมาสำหรับหัวเขาเด้อค่ะเนาะอันนี้หัวเนาะค่ะเนาะหัวบอนสีเนาะค่ะหัวบอนสีเดี๋ยวมือรุ่นแม่กำนันก็จังค่อยสิเฮ็ดเนาะอ่าก็คงจะเป็นการขยายพันธุ์โดยการผ่าหัวนะคะสำหรับบอนสีนะคะ อันนี้ในหัวได้หลายได้หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเฮาได้หลายคักได้หลายคักเนาะค่ะยังมีรออีกเนาะค่ะอันนี้ยังมีรอรอ <laughs> รอคิวรอคิวค่ะ